สวัสดีจ้า วันนี้ได้พาน้องปีใหม่นะคะ ไปเที่ยวเทศกาลว่าวนานาชาติที่ทะเลชะอำนะจ๊ะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศค่ะ วันนี้มาตอนกลางวันนะคะ วันนี้วันสุดท้าย จริงๆแล้วแม่เป้ก็จะพามาตั้งแต่วันที่ 21 21 22 นั่นแหละ แต่ทีนี้มีธุระนะคะ ก็เลยพาน้องปีใหม่มาวันที่ 23 กลับจากทำธุระที่กรุงเทพพอดีเลยก็
ทำมือทำนี่ ทำอ้าแขน
แวะพาน้องปีใหม่มาดู
ปี
เทศกาลว่าวนานาชาติที่ชะอำนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ตอนนี้เรามากันประมาณมาถึงบ่ายโมงบ่ายสองนะคะ
พอลูกพากันมาดูว่าว
แต่ถ้ามาช่วงเย็นนะบรรยากาศจะดีมากเลย นี่จะมีว่าวนานาชาตินี่ มีว่าวตุ๊กตา ว่าวอะไรนะน้องปีใหม่ มีว่าวอะไรอีก ว่าวงู ว่าวนี่ แล้วก็มาถึงก็บอกคุณพ่อเลยว่าทำอะไร ขี่ม้านะคะ ขอขี่ม้าหนึ่งรอบนะคะ นี่พี่เขาใจดีนะจริงๆอ่ะรอบหนึ่งอ่ะมันจะไปไกลมากเลยแต่ปีใหม่
อันนี้เรือใคร
ไม่กล้าไปนะคะ พี่เขาก็เลยพาวนไปตรงนี้แต่ว่า
ถ้าวิดีโอไม่เรือต้องเป็นรูปเรือ
เขาก็ไม่คิดตังค์นะ แต่ว่า คุณพ่อก็เลยให้ติปเขาไป มาเที่ยวทะเลชะอำนะคะ เพื่อนเพื่อนเขาพวก พี่ๆทุกคนที่นี่เขาใจดีทุกคนล่ะค่ะ พวกแม่ค้าพี่ๆที่ เลี้ยงม้าเนี่ยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนบ่ายก็จะประมาณนี้คือร้อนนะคะ แต่ว่าสู้ น้องปีใหม่สู้เพื่อจะไปดูว่าว แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ไปเล่นน้ำนะคะ
ถ่ายรูปก่อน
จริงๆไปเล่นน้ำ เดี๋ยวแม่จะมีบรรยากาศเก็บตกตอนเล่นน้ำลงไปให้ดูด้วย
กลัวปะ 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 มันย้อนแสง
นี่ขี่ม้าหนึ่งรอบ <laughs> ใจนะไม่กล้าหรอก
แล้ว
แต่ว่ากล้ากลัวๆ <laughs> คุณพ่อก็พาเดินดูว่าว แล้วก็ที่บ้านจริงๆที่บ้านก็มีว่าวอยู่แล้วนะคะ พ่อซื้อให้รอบนึงแหละ นี่มาเจอที่นี่ก็ซื้ออีกตัวหนึ่งเป็นตัวเล็ก ทดลองดูเขาปีใหม่ก็ชอบเล่นอะไรแบบ ผู้ชายนะไม่ชอบเล่นแบบผู้หญิงอะทุกคนดูดิ นี่คือบรรยากาศตอนบ่ายนะ คนเยอะมาก วันนี้วันอาทิตย์ นี่ทะเลชะอำนะคะ สวยบรรยากาศดี ของกินก็ไม่แพงนะคะ นี่มีว่าวมีตุ๊กตา มีตัวการ์ตูน
ปีใหม่ก็จะแวะซื้อว่าวนะคะของพ่อ
มีว่าวงู น้องปีใหม่ก็จะเอาว่าวอันนี้นะคะ เป็นลายธงชาติไทย
ซื้อว่าวคนละตัวแต่ว่าตัวเดียว
คุณพ่อก็จ่ายตังค์ไปหนึ่งกลุ่ม
ก่อนนะคะ
นี่นะคะ ใส่ชุดมาเหมือนจะไม่ดำนะคะ แต่ก็ดำนะคะ ตั้งแต่ปิดเทอมนี่เพื่อนๆ ดำเลยน้องปีใหม่อ่ะ เพื่อนๆ คนไหนปิดเทอมแล้วดำบ้างคะ น้องปีใหม่นี่ดำเลยค่ะ ให้ไปเรียนซัมเมอร์ก็ไม่ไปนะจ๊ะ นี่ พาเที่ยวนะคะ จริงๆน้องปีใหม่ก็อยู่ชะอำนี่แหละ ไม่ห่างจากทะเลห่างทะเลไม่มากหรอก แต่วันนี้เผอิญว่าไปธุระเข้ากรุงเทพก็เลยขากลับก็เลยแวะให้นางนิดนึง
ได้แล้วค่ะว่าว
นี่ ชักว่าวชักว่าวเล่น บรรยากาศดูทะเล แต่ถ้าตอนเย็นน้ำมันจะขึ้นมาถึงนี่เลยนะทุกคน นี่ ส่วนเมื่อคืนนะมีคอนเสิร์ต คนก็จะเยอะหน่อย แม่ก็เลยพามาวันนี้นี่ยังไม่ลงน้ำนะคะทุกคน นี่ยังไม่ลงน้ำ เดี๋ยวให้ว่าวขึ้นก่อน จริงๆอะเขาไม่ได้อยากมาดูว่าวหรอก เขาอยากมาเล่นน้ำ บอกตรงๆเลยทุกคน นี่คือการมาทะเลครั้งแรกของปีใหม่และทั้งที่อยู่ชะอำนะเนี่ย เนี่ยมาครั้งแรกเลย อยู่มา7 ขวบ 7 ปี เพิ่งมาทะเลนี่แหละทุกคน ใครมาเที่ยวเทศกาลว่าวนานาชาติที่ชะอำมั่งคะไหนคอมเมนต์กันมาสิ นี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจให้น้องปีใหม่ด้วยนะคะ ทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันแล้ว เดี๋ยวแม่เป้ก็จะพามาดูกันนะคะ บ๊ายบาย